อืม เคยมอง
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมครูสุวัฒน์นะครับ นานๆเจอทีนะครับ วันนี้มาคุยเรื่อง BYD Dolphin นะครับ ลดราคานะครับ จากคลิปที่เปิดให้ดูช่วงแรกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผม ก็ได้ซื้อรถ BYD Dolphin นะครับ ซื้อมาตั้งแต่ รุ่นแรกที่ออกเลยนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ ชุดแรกเลย อันนี้ที่ทำคลิปไปช่วงแรกนะครับ ลองมาดูนะครับ วันที่เท่าไหร่ครับ 17 กรกฎาคม 2566 ครับ ที่ซื้อนะครับ วันที่ไปรับรถคือ 17 กรกฎาคม 2566 ผมจำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยตัวเองก็รอฟังราคานะครับ ตอนนั้นบอกว่าโอ้ถ้าราคาสัก หลายๆคนบอกว่าราคาสัก700,000กว่าเกือบ 800,000นะโอ้โหยอดเลยยอดเลย ปรากฏว่า รุ่น Standard Range นะครับ Standard Range เขาบอกไว้ ราคาที่ออกมาคือ 699,999 699,999 บาทนะครับ มี 99 ด้วยนะครับ ไม่มีอะไรแถมเลยแม้แต่ทอฟฟี่อีกเม็ดหนึ่ง <laughs> ไม่มีอะไรแถมเลยนะครับ แต่เราก็ได้ แต่เราก็ตัดสินใจแล้วว่าอยากจะซื้อตัวนี้นะครับ เพราะว่าดูแล้วว่า มันเข้าท่านะครับ ในตอนนั้นนะครับ ในตอนนั้นว่ามันเข้าท่าแล้วก็เลยตัดสินใจจองทันทีเหมือนกันนะครับ พอรู้ราคา พอเขาเปิดราคาปุ๊บก็สั่งจองปั๊บ ผมสั่งจองที่ลพบุรีนะครับ ก็ ความรู้สึกตอนนั้นคือเราได้มีรถมาใช้ก่อน <laughs> นะครับเราจะได้มาใช้ก่อนในราคาซึ่งไม่ถึงเกณฑ์ที่เราคิดว่า ถ้าเกิดแถว8ก็ซื้ออยู่แล้วนะครับ8ก็ยังดีนะ8กว่าๆหน่อยๆก็ยังสู้นะครับ ปรากฏว่าเหลือไม่ถึง7ขาดไปบาทนึงนะขาด 700,000 ไปบาทนึง ก็เลยซื้อครับ ด้วยความ ดีใจว่าเราจะได้มีเอาไว้ใช้นะครับ รถคันนี้ความจริงจุดประสงค์จริงๆแล้วก็คือใช้เองบ้างนะครับแต่ว่าจุดจริงๆแล้วเอาไว้ให้ลูกใช้นะครับให้ลูกใช้ลูก อยู่ที่กรุงเทพนะครับอยู่คอนโด นะครับแล้วก็อยากกลับบ้านนะครับทันทีที่กลับได้ไม่อยากนั่งรถตู้กลับ <laughs> ก็เลยต้องมา ฝึกกันอีกหลายอย่างเหมือนกันนะครับแต่ท้ายสุดแล้วรถคันนี้ก็ได้ไปอยู่ที่คอนโดแล้วเสร็จแล้วก็ใช้ ขับรถตอนกลับ บ้านนะครับกลับบ้านก็สะดวกลูกเป็นไปตามจุดประสงค์ของเรานะครับ แล้ววิ่งไปกลับมาครับ วิ่งแล้วพอกลับมานี้ก็มาชาร์จที่บ้านนะครับก็ทำ ที่ชาร์จไว้ TOU นะครับก็สะดวกมากเลยครับสะดวกมากเลยนะครับ ก็ ความรู้สึกก็คือเราได้มีใช้นะครับเราได้มีใช้ตรงตามจุดประสงค์ที่เรา ตั้งอกตั้งใจไว้ว่า เรา จะได้ ให้ลูกได้สะดวกนะครับหรือตอนมาเราก็จะได้ใช้เองด้วยนะครับตอนมาเราก็จะได้ใช้เองด้วยนะครับ นั่นคือจุดประสงค์แรกนะครับจุดประสงค์แรกของการใช้นะครับเหมือน รถมันก็เหมือนกับแกจิตนะครับแกจิตต่างๆนะผมจำได้นะครับ สมัยก่อนผมซื้อโน้ตบุ๊กตัวแรกนะ โน้ตบุ๊กตัวแรกนะครับตัวแรกเลยผมจำได้เนี่ยไม่รู้หนักกี่กิโลนะ120,000 130,000นะครับ ความเร็ว ผมจำได้ว่า200เมกนะไม่จิกนะ200 เมกเองนะครับ200 เมก นะครับโหไวมากเลยดีใจมากเลยนะได้ซื้อเอามาใช้นะครับจุดประสงค์ก็คือเราเอามาใช้เอามาช่วยงานเรานะครับ ซื้อก่อนได้ใช้นะครับแล้วก็จะได้พัฒนางานของตัวเอง พอซื้อแล้ว ก็ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับรถก็เหมือนกันนะครับรถคันนี้ก็เหมือนกันนะครับได้ใช้ได้ตรงตามจุดประสงค์ ที่จะได้ใช้มันนะครับก็จะได้รับความสะดวกสบายจากเขานะครับ ตอนนี้ วันนี้ วันที่ 22 <laughs> วันที่ 22 อ่ะที่มีข่าวการลดนะวันนี้จะมีลดราคา Dolphin ลงไปนะครับก่อนนี้มีการลดราคาแบตเตอรี่ลงประมาณครึ่งหนึ่งจาก 400,000 กว่าเหลือ 200,000 กว่าใช่ไหมครับ ของ Dolphin ตอนแรกมันแพงตอนนี้ลดราคาลงนะครับลดราคาลงเหลือ 200,000 กว่า ปรากฏว่า ราคารถยนต์ก็เลยลดตามครับ ราคา Dolphin ก็เลยลดตาม ก็เลย ปรากฏว่าคลิปต่างๆที่อยู่ตามช่องต่างๆนะครับที่ ดูนะครับก็จะมีแต่พูดถึงการลดราคานะครับการลดราคา ว่าขาดทุนอย่างนั้นขาดทุนอย่างนี้อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็มองดูแล้วยังไม่มีคนพูดถึงในอีกมุมหนึ่งนะครับในอีกมุมหนึ่ง นะครับเพราะว่าหลายๆมุมคนอื่นพูดหมดแล้วนะครับแต่สำหรับมุมผมเนี่ยมุมผมนะมุมของผมนะผมดีใจนะผมดีใจอะไร ไม่ ดีใจที่เพื่อนๆนะครับคนที่สนใจ Dolphin เนี่ย จะได้ใช้ จะได้ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับได้ง่ายขึ้นในการที่จะเลือก BYD Dolphin นะครับจะได้ซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับในราคา 500,000 นิดๆนะครับ 500,000 นิดๆซึ่งผมมีการคิดว่า มีประโยชน์มากกว่านะครับมีประโยชน์มากกว่าที่จะทำให้คนที่อยากจะใช้รถไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะมีมันได้ง่ายขึ้นตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเลยทีเดียวนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับไม่ได้ คนซื้อแล้วนะคนใช้แล้วเนี่ยไม่ได้เสียอกเสียใจอะไร นะครับ ถ้าเกิดว่าเสียอกเสียใจก็คงต้องซื้ออีกคันหนึ่งนะซื้ออีกคันหนึ่ง <laughs> แล้วก็ใช้อะไรอย่างนี้นะครับก็ถือเป็นเรื่องปกติของสินค้านะครับถือเป็นเรื่อง ปกติของสินค้าว่า สินค้ามันก็มีขึ้นมีลงนะครับมีขึ้นมีลงนะครับ จะมัวแต่เสียใจแล้วก็นั่งดูมันแล้วก็เสียใจอย่างนั้นผมว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ เหมือนกับ จำได้ไหมทองนะ 20,000 กว่าโอ้ยพอแล้ว 25,000 พอแล้ว <laughs> ไม่ซื้อแล้ว <laughs> ปรากฏขึ้นไป 40,000 นะ ถ้าซื้อไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะป่านนี้ก็รวยแล้วใช่ไหมมีเงินซื้อ BYD Dolphin เพิ่มอีกคันแน่เลย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นในมุมของ ลูกค้านะครับผมเป็นลูกค้ารุ่นแรกๆเลยนะครับที่รู้ราคาปุ๊บซื้อเนี่ย ก็ไม่ได้ เสียใจอะไรนะครับเพราะว่าเราได้ใช้มันแล้วเราได้มีไปแล้วนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ ดีใจสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นเลยด้วยซ้ำนะครับความต้องการของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะมันไม่เหมือนกัน ผมว่า มากกว่า 50% ของคนที่ มากกว่า 50% ของคนที่ อะไรล่ะใช้คำว่าอะไรดี วิจารณ์นะฮะเนี่ย มากกว่า 50% ของคนที่วิจารณ์เนี่ยผมเดาว่านะนี่เดานะเดาเฉยๆนะครับ ไม่ได้ มี Dolphin ใช้ <laughs> นะครับก็คุยไปตามกระแสเท่านั้นเองนะครับตามอะไรอ่ะตามตลาดเท่านั้นเองนะครับตามตลาดเท่านั้นเอง นะครับ สำหรับคนที่เขา ที่ใช้แล้วมีแล้วใช้แล้วผมว่าก็ได้รับประโยชน์จากมันไปแล้ว ก็เลยมีความคิดว่า อยู่มุมนี้ยังไม่มีคนพูดถึงเลยนะครับ ไม่รู้จะมาพูดประโยชน์หาไม่เจอนะครับว่าประโยชน์อะไรที่ว่าซื้อก่อน ประหยัดก่อนซื้อที่หลังประหยัดกว่าก็ไม่ได้ประหยัดอะไรเหตุผลก็คือตัวเองยังไม่ได้เสียเงิน <laughs> นะครับก็ไม่ได้ประหยัดเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้จ่ายออกไปนะครับไม่ได้จ่ายออกไปแม้แต่บาทเดียว นะครับก็ได้ประโยชน์จากการทำคลิป นะครับวันนี้ก็มาคุยเรื่อง BYD Dolphin ลดราคาลงนะครับสำหรับคนที่ซื้อจริงเอามาใช้จริงและเสร็จแล้วก็ได้รับประโยชน์จากมันไปแล้วนะครับ ก็เลยมา คุยด้วยครับก็ขอให้ ผมเดาว่า วันนี้ศูนย์ BYD ทุกศูนย์นะครับคงอะไรนะกาแฟหมดน้ำหมดนะครับรับลูกค้าไม่หวัดไม่ไหวแน่นอนนะครับวันนี้คง เหนื่อยแน่ละพนักงาน ที่อยู่ BYD นะครับเมื่อเช้าผมได้ส่งข้อความไปถามเซลล์ที่ขายรถให้ผมว่าเป็นยังไงบ้างคนเยอะมากโอ้โหเยอะมากเลยค่ะคุณอา <laughs> ผมเป็นคุณอาแล้ว <laughs> นะครับเยอะมากคนเยอะนะครับก็เลยดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่จะได้ BYD Dolphin มาใช้ในราคาที่ ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคมีความคิดเห็นยังไงนะครับว่างๆก็ใส่ไว้ที่คลิปใส่ไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ สำหรับ คนที่ใช้ BYD ใหม่หรือว่าคนที่ใช้แล้วแล้วเจอปัญหาอะไรอยากจะคุยอะไรใส่ไว้ได้นะครับ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้มีความสุขกับ การสั่งรถใหม่วันนี้ด้วย <laughs> นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ